ทุกคนใครมาใหม่ฝากพิมพ์ notify ด้วยนะฮะจาไม่เล่นแคมเบลแล้วเหรอครับผมแคมเบลมันคือผมมาเล่นบางทีผมเลือกตัวแม่งเลือกจากฟอร์มทุกคนเข้าใจไหมมันโอ้พันสี่กาลสิน เอฟ ซี ทุกคนเกมนี้ตึงแน่นอนขอขอตึงๆหน่อยเกมนี้เฮ้ยมาเอามาเปิดโมงดีกว่าเมามาจัดไปทุกคนเกมนี้ขอเน้นๆหน่อยเน้นๆหน่อยเฮ้ยแผนเดียวกันเลยทุกคนโค้ชเดียวกันเปล่าวะใช่ไหมใช่ไหมเหมือนเหมือนจะใช่ไหมเหมือนจะโค้ชเดียวกันเนาะเออใช่ทุกคนโค้ชเดียวกันเลยแผนเดียวกันทุกคนสวัสดีคุณพัสสุดเลยนะสวัสดีน้องพัสสุดเลยนะปรับปรับปีกเป็นหน้าต่ำมีผลยังไงบ้างครับเมื่อกี้อย่างที่บอกไปนะเมื่อกี้ผมเปิดเทอมแล้วครับขึ้นม สามแล้วเฮ้ยตั้งใจเรียนนะระวังโดนแม่ ตีนะ
So, perfect blue skies, almost no wind, beautiful sunshine.
คือเมื่อกี้อย่างที่บอกไงที่ผมอธิบายเรื่องรัด ฟอร์ดเมื่อกี้ที่ไปยืนหน้าต่ำอ่ะ
These are indeed conditions for the beautiful game.
เมื่อกี้เพิ่งอธิบายไปเลย นะ
The backdrop here, picturesque, idyllic. No doubt one of the best days of the footballing calendar, and it has
เอาละคน เจอแผนเดียวนะครับสี่ หนึ่งสองสามนะครับสี่หนึ่ง สองสามนะ เจอแผนเดียวกันเลย
added to a really jovial, happy mood in the stands,
พันสี่เจอกาฬสินธุ์ เอฟ ซี นะ
helping to raise the level of sound by more than a few decibels.
กาฬสินธุ์ เอฟ ซี นะ พี่โด
Shirt sleeve, oh, very much up for the header!
โอ้ ยโอ้โหโดนแล้วครับผมสามนาที
Superb goal!
And some of the best managers I've played for insisted on starting games as you mean to go on.
ขอฟูเชล ขอ ฟูเชลซีฉลองแชมป์หน่อยครับ โดนแล้วครับ ผมเกมแรกเอ้ยสามนาที
And we've just seen a very important opening goal from an extremely talented individual who looks primed for more.
แรกก็โดนแล้วฮะ พี่โด เปิดมาอือหือ สวยคน จัดไป
He really does look at it.
เกมนี้ขอเล่นก่อนเผื่อได้เอาคลิปลง YouTube
What a super header, dispatched beautifully.
เผื่อได้เอาคลิปหน่อยโอ้ยพี่
Well, as contact goes, that was tremendous, and it helped him to direct it exactly where he wanted into that net.
กูละ ปวดหัว โอ้ย พี่
I mean, when it comes to the aerial department,
เพิ่ง เพิ่งได้ เขี่ยบอลแม่ง จ่ายเสียเลย
this fella's definitely no slouch.
เพิ่งแบบเพิ่งจับบอล
Well, that has certainly made things interesting.
เกมนี้ตึงทุกคนโอ้โอ้โหอีกแล้วหนึ่งดอกสองดอกแล้วครับ
And that's the end of that. It all started well enough.
โอ้ ถึงกับขึ้นบอกเลยอย่างนี้ขึ้นสองดอกติด
And it's Cristiano Ronaldo. And here's Lewandowski.
จบ เลย
And it's been intercepted, and that will come to nothing.
Really has the confidence and skill to be able to hold the ball up like that.
เชียร์ ซ่า เบียด ไปเบียดไปเบียดไปลื่นเอาชนเสา
And
Chiesa!
เชียร์ซ่าโอ้ยเกือบสวน
Dashing forward at pace.
ขวาลงทุกคนตัดหลังไปสวยทุกคน
Gnabry provides an outlet.
พี่โดรอเปิดโหม่งเกมมิ่งเปิดโหม่งเกม
He gets past his man.
มิ่งพี่โดพี่โดเปิดโหม่งเกมมิ่ง
Happy And in it goes!
พี่โดบอกกูรอแล้ว หนึ่งหนึ่งเว้ยเฮ้ย เฮ้ยเขาไม่
looking back at that, that's how you play on the counter.
เขาไม่ข้าม replay ทุกคนเกมนี้น่าจะได้ ลง YouTube
Quick and decisive and ruthless with the finish. I thought it was a stunning, stunning breakaway.
ไม่ข้าม replay ด้วย สวยเลยเป็นงานเป็นงาน เจอ กาฬสินธุ์ เอฟซีนะครับ
And that has added a whole new complexion to the game.
เจอกาฬสินธุ์ เอฟ ซี นะฮะ
Ah, look, Peter, I was on the fence before a ball was kicked, and uh, I still haven't moved.
พี่โดโอ้โหมุมเดิมนะเหลี่ยมเดิมทุกคน
Cristiano Ronaldo.
เหลี่ยมเดิม เกือบ
And back out it comes.
สวนทุกคน
Defenders on the back foot.
เลวาน โอ้โหโอ้โหซัมโบโลไปหนึ่งทีเลวาน
Out to the right.
ซัมโบโลครับซัมโบโลคือ skill แตะบอล
Gnabry.
เอ้ยแตะเมื่อกี้
He's left his man.
เปิดโหม่งเกมมิ่งเปิดโหม่งเกมมิ่ง
Massively. It's a goal!
โยนกันทั้งคู่แล้วสไตล์เดียวกัน
And the comeback is complete.
โยนกันทั้ง คู่ โชคดีเกมนี้เอาเลวานมาโหม่งดี
Great header, made it look easy.
โอ้โหเลวาน แล้วมีคนถามว่า
Yeah, I just thought he wanted that more than anyone else on the pitch, and it was fully deserved.
โหม่งกดลงพื้นยังไงนะ คือ
He gave it everything he had.
มันสุ่มนะมันสุ่มเองนะบางทีก็กดลงพื้นบางทีก็โหม่งสูงนะโหม่งต่ำคือแล้ว แต่มันแล้วแต่มันเลยอ่ะเรา
Well, this is what we've been waiting for.
บังคับไม่ได้นะ
Well, they're very much the better team at the moment, Peter, and, and no doubt will be looking to, to cause even more damage here.
ถ้าตอน โหม่งเรากดแค่ปุ่ม ปุ่มยิงเบาๆ นะ เฮ้ย สไตล์เดียวกันทั้งคู่อ่ะเปิดโหม่งเย้เอ้ ย
In with a header!
มาเปิดโหม่งกันมันเลยคราวนี้
Well to get his head on that,
มาครับผม
couldn't score.
Rashford really showed that he wanted it more than anyone else, but maybe heading requires extra practice.
เล่นเปิด โหม่งกันดีกว่าไม่ต้อง ยิงกันแล้วมา ริมเส้นอย่างเดียว แผนเดียวกันแผนเดียวกันด้วยนะไปทุกคนเปิดโหม่งกันดีกว่า
Now it's Cristiano Ronaldo.
สายเรามา
Run down the left.
ไปเปิด
What can they make of it?
เปิดเปิดโหม่งเอาดิ
Oh, taken with style.
โอ้ย เลวาน
All too easy.
ไม่ต้องยิงกันแล้ว
They are in danger of disappearing out of sight.
ไม่ต้องยิงกันแล้วทุกคนโหม่งกันดี กว่า เกมนี้แม่งเอาอะ
That is a fine goal, really efficiently done.
เอาอะ
Well, look, it's it's often the timing of the jump that dictates what you can do with any header, and if you get it slightly wrong, then you'll struggle.
สไตล์ เดียวกันทุกคนเขาก็ เปิดโหม่งกัน มาครับ ผม
But that was beautifully met, it really was.
ตัวจริงเรื่องเปิดโหม่งครับผมตัวจริงขึ้นไปมาแล้วเปิด
So the lead now is two.
โหม่งมาเออ ดูใครจะแม่นกว่ากันมามา
No doubt as to who has the momentum here now. The only doubt is how many is coming.
ดูว่าใครจะแม่นกว่า กัน ไม่ต้องยิงกันแล้ว
Beckham.
ผ่านมาไหมครับไปทุกคนเอาอะเกมนี้แม่งเอาอะไปทุกคนริมเส้นอย่างเดียวตรงกลางไม่ต้องบุกกันแล้วขึ้นซ้ายขวาอย่างเดียวเฮ้ยช่องก่อนยัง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 ไม่มีช่องนะเราก็วนวน
Alexander Arnold. That's an untidy challenge.
ไม่มีช่องก็วนไปซ้ายนะ
Free kick given.
เอาลูกปั่นโค้งๆเนี่ยเดี๋ยวเกมนี้ขอ
Could be trouble here.
เกมนี้ขอเปิดโมงกัน
For now, the referee is keeping his cards in his pocket.
เลวาน ก็เกินไปนะสวัสดีครับจานมาทันไหมสวัสดีต้อง ฟุกด้วยนะ
Yeah, they look as if they're intent, Peter, on stopping him outside the laws of the game, so the referee is gonna have to be very alert here.
วันนี้จะลง เท stream นะ ประมาณเที่ยงคืนครึ่งนะ น่าจะจบเกมนี้แหละ จบเกมนี้ไปแล้วนะฮะมาครับผม
Chilwell.
เปิดโหม่งเกมมิ่งกันดีกว่ามา มามา
And here's Cristiano Ronaldo.
เห็นไอ้ชีเวลวิ่งแล้วชีเวลวิ่งแล้วทุกคนมาผม
Look at the defender bombing forward.
เฮ้ยไอ้สองไอ้ สองเจอพี่ไอ้เกือบ ไม่ยิงผมไม่ยิง
And that's been levered clear.
ขวามาไปขวาบ้างคนไปขวาบ้างเทนมาเทน ไปแล้ววิ่งไปสวยคนไม่ยิงกันละ
And it's Messi.
ไม่ยงไม่ยิง
Helps available out wide.
ยิงคืออะไรไม่รู้มองไป
In he flies!
มองไปอุ้ยติดอุ้ย
Messi.
อันนี้ต้นต้น ตำรับเปิดเปิดโมง
And that'll be the final action of the first half.
นะ ต้นตำรับเปิดโมงนะ
Well, Peter, I think the score is a fair reflection of what we've witnessed so far, and
ไม่ยิงกันแล้ว
That being good movement in, in both midfield and indeed up front.
สี่ ทีมที่ยิงคือโหม่งมาเลยนะ โหม่งสี่ทีม
If those players, I think, can carry on
เล่นกับคนดูหลายครับ
where they left off after the break, they should impose themselves even more, and
อันนี้ กดแรงนะเจอแรง พันสี่เหมือนกันอ่ะพันสี่กว่าๆแล้วเจอกาฬสินธุ์ เอฟ ซี นะ
probably only one result coming here.
เลวานบอกกูหัวโนใช่ไหม หัวแบบหัวเขียว
Well, that has been a goal-blessed half.
ด้วยโคตรเลวานอ่ะ
It is three one.
คือทุกคนอันนี้เรื่องการจะใครจะเปิดโหม่งทุกคนเวลาเปิดต้องใช้แบ็คแบ็คเป็นคนคนเปิดนะไม่ใช่ใช้ปีกเปิดนะสังเกตพี่ได้เลยทุกคนสังเกตพี่ได้เลยนะเวลาพี่จะเปิดอ่ะจะให้แบ็คขึ้นมาเปิดนะจะให้แบ็คมาเปิดนะคือแบ็คจะเป็นตัวที่เปิดบอลแม่นนะถ้าปีกมันจะเปิดบอลไม่แม่นนะอันนี้เป็นเทคนิคเลยนะโทษเดี๋ยวจบเกมนี้นะครับจบเกมนี้ลง stream แล้วเนาะจบเกมนี้นะครับผมมีการบอกเลยนะยิงคืออะไรไหวผมเปิดโมงอีกริมเส้นอย่างเดียว
Here we go again.
ไม่ต้องยงไม่ต้องยิงกันละ
Alexander-Arnold.
คือพยายามแบบทุกคนดูนะจะพยายาม
Gnabry.
เหมือนถ้าเกิดขวาไม่มีช่องใช่ไหมเราก็โยกโยกไปซ้ายรอรอแบ็ครอแบ็คทุกคนเดี๋ยวหยุดหยุดรอไหม
Messi. Vieira.
รอรอ
And here's Cristiano Ronaldo.
ซ้ายมา เดี๋ยวมันจะขึ้นมาเองอะแบ็คอะทุกคนถ้าเกิดมันไม่เติมมันก็ขึ้นมาเองนะถ้าเป็นแบ็คสไตล์บุกนะ
Chiesa.
ยังไงมันก็วิ่งขึ้นมาเองนะ
Vieira positions himself well and cuts it out.
แค่ เรารอบางจังหวะมันมันไม่ทันอะ
And it's Messi. Gnabry.
อย่างเงี้ยทุกคนรอหยุดหยุดรอแบ็ครอแบ็ครอเนี้ยถ่วงไอ้วนมาเห็นไหมแบ็คจะขึ้นมาเห็นไหมอย่างเงี้ยเปิดโอ้โหเปิดผิดตัวทุกคน
In comes the cross.
เห็นไหมแค่เรารอทุกคนยังไงก็แบ็คก็เติมนะทุกคนยังไงมันก็เติมนะฮะแบ็คอะยังไงมันก็ วิ่งนะ
Oh, he's found him in space.
เลวาน
Header!
โอ้โหเลวานแฮตทริกว่ะ
It's there!
เลวานหม่งแฮตทริกว่ะ ของจริง เลวาน
And the lead is three!
เห็นไหมทุกคนดูแบ็คนะ
It is surely done!
เมื่อกี้แบ็คพี่ไม่ได้กดให้มันวิ่งมาเติมนะมันขึ้นมาเอง
Well, you know, thinking about that, I think they've perfected that on the training ground because it took them seconds to get the ball from back to front.
นะ โอ้โหสี่ส่งไป สี่ลูก โคตรเอา
They really commit forward in numbers too. It was all very well drilled.
เนื้อเปิดหม่งไม่ถนัดนะบอกเลย
He's made it three. Quite a day at the office for him.
สังเกตนะจะ
That defence must be sick of the sight of him.
ที่สี่โห ม่งที่สี่ลูกที่เปิดอ่ะ
He's been persistent and ruthless all game.
จะเป็น แบ็คแบ็คเป็นตัวเปิดมาเลยนะฮะ
It just hasn't stopped working.
แบ็คเป็นตัวเปิดมาเลยนะ
So now the difference is three.
โอ้ยหันหลังส่ง
Chiesa. And here's Cristiano Ronaldo. He goes long.
สวยคนหุย
Well read, he sorted that out.
เดี๋ยวเตะมุมว่ะปรับตรงไหนให้เห็นหลอดเขียวครับ ตรงที่มันมีตรงใต้ที่มันแบบตรง setting อ่ะโดนละโอ้ โห
Great leap!
หกลูกที่ยิงกันทุกคนคือโมงหมดเลยนะหกลูกที่ยิงกันเนี่ย
Just so calm under pressure.
หกลูกที่ยิงกันเปิดโหม่งเกมมิ่งไงคลิปต้องมาละหก
Rashford demonstrated great strength there.
ลูกที่ยิงคือโหม่งกันหมดเลยนะ
I mean, he knew he had to hold his man off and just create enough room for him to be able to get the shot away.
มาผมไป ไม่ย้ำไม่ตายผมเปิดโหม่งเกมมิ่งไป
And I think it's just top, top play.
รอแบ็ครอแบ็ครอแบ็คอย่างเงี้ย one two ไงแบ็คเติมทุกคนอย่างงี้แบ็ค
So, just a consolation, or is there a way back from here?
วิ่งไปตบส่งไป เห็นไหมเปิดติด
Just deflected behind for a corner.
เอาวะ โหม่งกันทั้งคู่ เสาสองไปเสาสองเวลาเอ้ย
Cleared away.
ไม่ยิงครับผมไม่ยิงยังไม่ยิงยังไม่ยิง เห็นไหมไม่มีตัวเปิดก็วนไปก่อน
And it's Messi.
มาครับผมโอ้ยชิบหายละจานจานจาน
Beckham has given away a free kick.
จาน เรียกจานไปก่อน ชื่อคลิปเรวานเจ้าหนูหัวทอง
Yeah, it would seem a, a little too far out. This will probably be a dink far post.
โอ้โห โอ้ยัน เสา
Oh, it's hit the post!
เมื่อกี้คือยังไงเป็นตัวอื่นอ่ะเป็นตัวอื่นทุกคนอย่างเงี้ยเมื่อเป็นตัวอื่นยังไงก็แบบออกอ่ะเห็นไหมเส้นมันแบบออกไปโคตรไกลนะทุกคนรอแบ็คแบ็คขึ้นมาที่เพื่อนขึ้นเออวิ่งใหม่ไหมรอรอไหม
A buccaneering run from the defender.
เรวัน ประจำตำแหน่งเพื่อนเรวัน ประจำตำแหน่ง
Heads it!
ห้าลูกเรวานกูคนเดียวห้าลูก เฮ้ยสี่ดิไม่ใช่ห้าดิแสดงว่ามี
Oh, lovely header, but really it was all about the delivery.
ตัวตัวอื่นยิงไปลูก หนึ่ง
Well, as contact goes, that was tremendous, and it helped him to direct it exactly where he wanted into that net.
เรวาน สี่ลูกว่ะ เรวานบอกกู เหรอ หัว หัวโนมาละ
I think when it comes to the aerial department, this fella is definitely no slouch.
ไปคน
Four in the game.
คือชีทั้งชี เวลทั้งชีเวลทั้งเทนนะทุกคนมันมันพลังเปิดบอลมันเก้าสิบ
He is the man.
กว่าอยู่แล้วไงนี่ก็รอ
So now the difference is three.
รอคนรอแบ็ครอแบ็ค มันไม่มาวะ
Uh, more than happy to take the muscular approach.
คือตัวเปิดบอลอ่ะซ้ายขวามันเปิดบอลดีอยู่แล้วไง
Ronaldinho, very firm in standing his ground there.
แต่ถ้าลองเป็นพวก เดวี่ พวกเมนดี้อย่างเงี้ย
It is a tough, full contact contest.
มาเปิดอ่ะ ยังไงก็ไม่ยังไงยังไงก็ไม่แม่นอย่างนี้นะทุกคนนะ
Shoots! No mistake!
โดนยิงอีกลูกหนึ่งลูก แปดเอ้ยห้า
Now that's within reach!
ห้าสามนะคนห้าสามนะ ห้าสาม
That was a given. It always was.
มีคลิปลง YouTube ไปทุก คน
It's rarely a problem when that much time is afforded in the penalty box.
ได้คลิปแล้ว เปิดโหม่งเกม มิ่งครับผม
Nobody sensed where the danger was lurking, and the finish was made a lot easier.
นี่รออย่าง นี้เราเราถอยมา รอถอยมารอเห็นไหมพอพอแบ็คเติมเงี้ยก็วิ่งมาเห็นไหมเปิดเปิดอย่างเงี้ยหยุดเปิดเปิด
So is this the start of a comeback?
เลวัต
Up to meet it!
เลวานหูยโหม่งไงก็เข้า กรอบทุกคนแม่งคือเปิดยังไงก็แบบได้โหม่งอะเลวานอะ
Ball's come out!
คือยังไงก็ได้โหม่งอะเวลาเปิดไปอะ
Roberto Carlos.
ของจริงเลวาน
Chilwell does well to read it and intercepts.
อีกทีทุกคนอีกทีมามา ได้อีกสักหัวนึง
Alexander Arnold.
ได้อีกสักหัวนึงทุกคนมา
Gnabry.
อีกสักหัวนึง โหยาวไป โอ้ยโคตร สุดเกมนี้
And there goes the final whistle.
โมงหมดเลยอ่ะห้าลูก
What a match, what a comeback.
โคตรสุดอ่ะ
That is how to respond to adversity.